สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เจอกับครูสงค์ ชวนทำค่ะ หลังจากที่เลี้ยงบอนมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็ไม่นานนะคะ ครูสงเลี้ยงบอนมาประมาณ สองเดือนเศษๆค่ะ สองเดือนเศษๆที่ครูสงทั้ง ปลูกบอนเลี้ยงบอนแล้วก็ดูแลเขามานะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่ ครูสงเลี้ยงมาได้สองเดือนเศษๆนะคะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to
วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีไทยๆบ้านๆของเรานะคะ นั่นก็คือสาวน้อยประแป้งเลยค่ะ โหใบสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ครูสงเลี้ยงมาได้ไม่นานนะคะ แยกกระถางมา นี่นี่ไม่รวมกับคลิปที่แล้วที่ บอนสีสาวน้อยประแป้งที่ลงดินนะคะ อันนี้เฉพาะอยู่ในกระถาง แล้วก็เอามาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะจะพาเพื่อนๆมาดู กอการแตกกอ แตกหลอด แตกใบ โอ้โหค่ะ เขาขึ้นมาแล้ว ใบของเขาเนี่ยสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ พื้นใบของเขานะคะ เป็นสีเขียวอ่อน ปนเขียวเข้ม แล้วบางใบนะคะ มีด่างเหลืองติดมาด้วย แล้วจุดของเขาเนี่ย จุดพริกกับเกลือของเขาเนี่ย หรือความประของเขาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ นี่ใบใบนี้สวย อุ้ยไม่ใช่ใบนี้หรอก สวยทุกใบเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ โห นี่ฟอร์มกอเขานะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ขอ ขอโชว์หน่อย นี่ค่ะ กอกอด้านนี้สวยมาก นี่ค่ะ แตกยอด แตกใบอ่อน ใบพี่ใบน้อง ใบ เออ ใบแรก ใบสอง ใบสาม ใบสี่นะคะขึ้นมาสวยมาก นี่ใบนี้กำลังแตกออกมาเลย นี่นะคะ อันนี้คือสาวน้อยประแป้งกระถางที่หนึ่งนะคะ มาดูกระถางที่สอง อ่า กระถางที่สองนี่เลยค่ะ นี่นี่ก็ใบสวยเหมือนกันนี่ค่ะดูใบใบเหลือง เขียวอ่อนก้านกระดูกนะคะ ก้านกระดูกสีเขียวเข้ม ใบสีเหลืองสีเขียวอ่อน ติดเหลืองติดด่างเหลืองหน่อยๆสวยมาก นะคะโอ้โห นี่มาดูฟอร์มกอของเขา เดี๋ยวหมุนให้ดูนิดนึง นี่ค่ะด้านนี้ค่ะโอ้ใบสวยมาก อุ้ยอันนี้หนอน ถูกหนอนกินใบหายไปแหว่งไปใบหนึ่งโอ้กำลังงามเลย หายไปเลยค่ะ นี่ นะคะ นี่ฟอร์มกอของเขาค่ะนี่ถ้าไม่โดนหนอนกินใบนี่ เอ่อจะสวยมากกว่านี้นะคะด้านนี้ อ่าฟอร์มกอเขากำลังสวยเลยนี่โดนหนอนกินนะคะ หายไปเลย นี่ตั้งสองก้านสามก้าน นี่ก้านนี้โอ้ยหายไปเลย โอ้ยหนอนกินใบแหมมาดูกระถางที่สามค่ะ โอ้ใบ เขียวอ่อนก้านกระดูกเขียวแก่ ใบติดเหลืองติดด่างเหลืองมาก โอ้โหทำไม สาวน้อยประแป้งของครูสงเนี่ย ถึงได้สวยขนาดนี้คะดูดูดูฟอร์มกอค่ะ ใบของเขาสวยมากเลย นี่เลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะสวยมาก นี่ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ นี่แค่สองเดือนเศษๆยังไม่ถึงสามเดือนเลยค่ะที่เอามาลงกระถางนะคะ โอ้โห นี่ใบเล็ก นี่นะคะถ้าใครๆได้ติดตามคลิปของครูสงจะรู้ว่า ครูสง ปลูกบอนยังไม่นานนะคะแล้วก็เลี้ยงบอนยังไม่นานโดยเฉพาะสาวน้อยประแป้งเนี่ยลงกระถางยังไม่นานนะคะ นี่สวยมากเลย อืม เดี๋ยวไปดูกระถางที่สี่กระถางนี้กระถางที่สี่นะคะ กระถางแต่ละกระถางเนี่ยของ สาวน้อยประแป้งของครูสงเนี่ยใบเขาสวยจริงๆนะคะ ใบเขียว เขียวแบบเขียวสดใส ก้านกระดูกสีเขียวเข้ม ใบเขียวอ่อนแล้วก็ติดเหลืองนะคะแทบทุกกระถางเลยค่ะสวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะ นี่นี่ดูฟอร์มกอนี้เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน นี่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูฟอร์มกอเขาด้านนี้ อ่า นี่ค่ะ นี่ อันนี้มีสองกอ มี มีสาม สามต้นนะคะ นี่แตกออกมาต้นนี้ อ่า มาดูฝั่งนี้ อ่า มาดูข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ เขามีสาม อันนี้ค่ะ อันนี้กระถางที่ห้านะคะ นี่สวยทุกใบเลยนะคะ ใบพื้นใบสีเขียวอ่อน ก้านกระดูกเขียวเข้ม แล้วก็ใบติดด่างเหลืองหน่อยๆ แทบทุกกระถางเลยนะคะ สวยมากค่ะ นี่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 มาดูฟอร์มกอนี้ค่ะ กำลังแตกหน่อเลย แตกหลอดเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังแตกหลอดขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เมื่อ ครูสงปลูกใหม่ๆนะคะ นิดเดียวนะคะ ต้นเขานิดเดียวเลยค่ะ ต้นประมาณนี้นะคะ ใบก็นิดเดียวค่ะ ตอนนี้งาม งามเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้โห นี่สาวน้อยปะแป้งทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่านไปแล้วห้ากระถางนะคะ สาวน้อยปะแป้งทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ใบค่ะ ดูใบ สีของใบสาวน้อยปะแป้ง ทุกกระถางเลย ใบเขียวอ่อน เส้นกระดูกสีเขียวเข้ม หืม สวยจริงๆค่ะนี่ค่ะ สวยมาก ดู ดูข้างหลังใบเขาหน่อย อ่า ข้างหลังใบไม่ค่อยมีลวดลาย เขาโชว์ข้างหน้านะคะ สาวน้อยประแป้งโชว์ข้างหน้าค่ะ นี่ สวยทุกใบเลยแม่เจ้า อ่า แม่เจ้า สวยจริงๆ นี่เลยค่ะ อือหือ อือหือ ติดใจ อ่า ผ่านไปแล้วห้ากระถางนะคะ มาดูกระถางที่หกค่ะ อ่า ดูกระถางที่หกค่ะ กระถางที่หกนี้กระถางใหญ่ โอ้โห ฟอร์มกอค่ะ ดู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  ฟอร์มกอเขางามอะไรป่านนี้ ใบ มาดูใบ โอ้โห เหนือคำบรรยายค่ะ เหนือคำบรรยายในสีสันของเขาค่ะ สาวน้อยปะแป้ง โอ้โห นี่แต่ละใบ ดูค่ะ ลวดลาย นี่ค่ะ เส้นก้านกระดูกสีเขียวเข้ม เนื้อใบสีเขียวอ่อนติดเหลือง แล้วก็มี ลายประค่ะ ลายประพริกกับเกลือขาวกับแดงนั่นเองค่ะ โอ้โห สุดยอด นะคะ สุดยอดมากค่ะ อ่า ไปแล้วหกกระถางนะคะ เดี๋ยวไปดูกระถางต่อไป อื งาม เหนือคำบรรยาย นี่นะคะ ดูใบนี้ ไม่มีที่ติเลย นี่ดูหูของเขา นี่ค่ะ ดูหูของเขาค่ะ หูกระต่ายของเขา งดงามมาก นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ หูกระต่ายเขาสมบูรณ์แบบมาก เส้นกระดูกค่ะ นี่ เส้นกระดูกเขียวเข้มค่ะ เขียวเข้มชัดเจนมาก นี่ค่ะ สะดือของเขา ไม่มี ไม่มีที่ติค่ะ นี่เลยค่ะ ดูใบข้างล่าง สีชัด กระดูกชัด ด่างชัด ใบสมบูรณ์ หู สมบูรณ์มาก โอ้โห กระถางที่หกนะคะ เจ็ดแล้วค่ะ ไม่ใช่หก กระถางที่เจ็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ดูใบน้อย ใบใบน้องน้อยขึ้นมาใหม่ โห ด่างติดเหลือง ติดด่างเหลืองมาก นี่มาดูฟอร์มกอข้างล่างค่ะ นี่ อันนี้กำลังพันอยู่ ยังไม่ เอ่อ หลอดยังพันไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอของเขา อันนี้ก็มีสองต้นนะคะ สามต้น กำลังแตกเลย นี่ค่ะ อืม ไปดูต้นต่อไป อ่า อันนี้สาวน้อยประแป้งค่ะ โอ้โห โซนนี้เลยค่ะ กระถางนี้นะคะ จะให้ดูชัดๆ กระถางนี้ค่ะ โอ้โห ฟอร์มกอค่ะ ขนาดของทรงพุ่มค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวยมากค่ะ ใบอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ใบอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ไม่โดดสวยมาก นี่เลยค่ะ โอ้โห แค่สี แค่เส้นกระดูก แค่ สีพื้นใบก็กินขาดแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ กินขาดจริงๆค่ะ สีดูสิคะ สวยเด่นชัดอะไรป่านนี้ ดูดูดูเส้นกระดูกสีเขียวเข้ม อ่า ใบสีเขียวอ่อนติดเหลือง โอ้โห มัน มันวิเศษมากค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ มันวิเศษมากจริงๆค่ะ แต่ละใบ นี่ค่ะ สวยสม่ำเสมอ ติดด่างเหลือง เขียวเข้มเขียวอ่อนติดด่างเหลือง มันวิเศษจริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นสาวน้อยประแป้งที่ไหนสวยขนาดนี้เลยนะคะ นะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมบอนสี สาวน้อยประแป้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อิ่มเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปของครูสงนะคะ ก็ บอนสีสาวน้อยประแป้งสวยๆแบบนี้นะคะ ครูสงก็เลี้ยงแบบสไตล์ บ้านๆของครูสงนี่แหละค่ะ อ่านะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็ เลี้ยงธรรมชาติบอนธรรมชาติบอนไทยๆของเราก็สวยได้นะคะ สวยแล้วก็มีเสน่ห์อย่างมากเลยค่ะ สาวน้อยประแป้งนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองเป็นตัวของตัวเองนะคะ มีแต่ใบแบบ สีแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่รับชมครูสงมาโดยตลอดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครูสงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ